Online event program
วันนี้เราจะพามา
by scanning the QR code displayed throughout the fairgrounds.
ชมกล้วยไม้ ที่งานเกษตรแฟร์
For further information,
กำแพงแสนกันนะคะ
please contact the Event Administration Center
กล้วยไม้สวยมากเลยค่ะแต่เราพา ไปชมข้างในกัน
located in front of Phra Piroon Thong.
มีหลายสายพันธุ์มากเลยนะคะ
Wishing everyone a pleasant and enjoyable visit. Thank you.
สวยมากเลย ใครสนใจมาเที่ยวชมงานได้นะคะ งานเกษตรกำแพงแสน อันนี้เป็นโซนของการโชว์กล้วยไม้ค่ะ สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ เราอาจจะไม่รู้จักชื่อเป็นบางพันธุ์นะคะ จะมีชื่อที่เขาตั้งให้อยู่ สนใจมาเที่ยวชมได้นะคะ กล้วยไม้ สวยมาก วันนี้เป็นวันที่2ของเริ่มงาน กล้วยไม้ก็จะสวยสด ถ้ามาวันหลังๆอาจจะมีการเหี่ยวบ้างเล็กน้อย ชมกล้วยไม้กันค่ะ สวยมาก กล้วยไม้แคททาลียาควีนนะคะ ตัวนี้ สวยจริงค่ะ กล้วยไม้ อันนี้เขาทำเป็นเหมือนนกยูงนะคะ สวยมากเลยค่ะ ของจริงต้องมาดูมาชมกันด้วยตัวเองนะคะ สวยมากเลย เป็นนกยูงนะคะ ตัดสวยมาก มันสวยจริงๆค่ะ กล้วยไม้ประดับเป็นหางนกยูง สวยมาก งามมาก ถ้าใครสนใจก็มาเที่ยวชมได้นะคะ อันนี้มีไฮไลท์เป็นนกยูงค่ะ สวยงามจริงๆ อันนี้ ตัวนกยูงสวยมาก เป็น
ถ่ายอย่างนี้
เขาประดับเป็นหางนกยูงค่ะ
ถ่ายอย่างนี้นะ
สวยงาม มีหลายสายพันธุ์มากเลยนะคะ นี่เราเข้าไปชมสายพันธุ์อื่น สวนกล้วยไม้ สวยงามค่ะ งามจริงๆ อย่างนี้ในส่วนของกล้วยไม้นะ การประดับกล้วยไม้
เอาไปเชิญมาให้เต็มที่นะครับ
สวยจริง
ไอศกรีม
สวยมาก
ทำนะครับ ร้อน ใช่ครับ คนเป็นเบาหวานทานได้นะครับไม่ต้องกลัวน้ำตาลขึ้นนะ
สวยทุกดอกเลยค่ะ
อากาศร้อนๆอย่างนี้ต้องทานไอศกรีมลดความร้อนนะครับเดินแล้วเหงื่อออก
เดี๋ยวเราจะพาไปดูไฮไลท์
เป็นยังไงไหมสดชื่นไหม อร่อยมากครับ
สวนกล้วยไม้ สวยจริงๆ
ไหม
สวย มากเลย ให้ดูไฮไลท์
ขนมนะครับ
อันนี้มันคืออะไร ให้ทายว่ามันคือ
หวาน
อะไร ดูไม่ออกเลย
เหลืออยู่1 2 3 4
มันคืออะไรคะอันนี้ อันนี้สวยมากเลย พามาชมกล้วยไม้นะคะ ใครสนใจมาเที่ยวได้นะคะ งานเกษตรแฟร์กำแพงแสน มาชมกล้วยไม้สวยๆค่ะ มีหลากสายพันธุ์มากเลยค่ะ อันนี้มีซุ้มนกยูงด้วยค่ะ มาชมกันได้นะคะ งานเกษตรแฟร์กำแพงแสน กล้วยไม้ สวย
น้ำตาลขึ้น